เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้นไม้พลิ้วลูกกิ่งใบ จะ เอ็นรากโคลนถอนไป Of the land.
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลค่ะนี่คือรายการศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะบทเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนถูกอัญเชิญมาขับร้องโดยคุณดวงดาวเถาหิรันนะคะและในวันศุกร์ที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะจะมีการจัดงาน ASEAN Music For the Queen นะคะซึ่งเป็นการรวมตัวกันของศิลปินหญิงค่ะจากหลากหลายประเทศในกลุ่ม ASEAN นะคะรวมถึงศิลปินหญิงของไทยด้วยนะคะศิลป์สโมสรวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงรายละเอียดของงานนี้กันนะคะว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถมีส่วนร่วมในการรับฟังบทเพลงไพเราะเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านแรกนะคะคุณดารุณีธรรมโพดลค่ะผู้อำนวยการกลุ่มความร่วมมือ ASEAN สำนักความสัมพันธ์ต่างประเทศกระทรวงวัฒนธรรมค่ะและตัวแทนนักร้องนะคะท่านแรกคุณนนทิยาจิวบางป่างค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้นะคะเป็นนักร้องที่มาช่วยเราเป็นพิเศษเลยคุณดวงดาวเถาหิรันสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องขอถามความรู้สึกทางนักร้องทั้งสองท่านก่อนนะคะวันนี้เปิดมาด้วยคุณดวงดาวนะคะซึ่งมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะความรู้สึกทุกครั้งเวลาที่เราเป็นผู้ที่มีโอกาสได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาถ่ายทอดรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องขออนุญาตเรียนตรงๆเลยนะคะว่า
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่มีการนำบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้องเนี่ยอันดับแรกเลยต้องบอกว่าเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ต้องถือว่าเป็นบุญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยของเรานะคะมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงซึ่งทรงคุณค่าแล้วก็
ค่ะ
เรียกได้ว่าชาวต่างประเทศเนี่ยเรียกได้ว่าเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเป็น จัดเป็นเพลงโอเปร่าแล้วก็ประการที่สองต้องบอกว่ามีความวิตกกังวลค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่นะคะกับการที่เรามีโอกาสได้อัญเชิญบทเพลงของพระองค์ท่านมาขับร้องเพราะฉะนั้นในการขับร้องแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องศึกษาให้ดีว่า
ค่ะ
เนื้อร้องมีอักขระภาษาอย่างไรบ้างแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
ตัวโน้ตที่พระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์เนี่ยมีเครื่องเสียงเยอะมากๆค่ะต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ ก็คือเรื่องของการออกเสียงด้วย
ค่ะ
เรื่องของท่วงทำนองเรื่องถึงตัวโน้ตด้วยเมื่อสักครู่นะคะได้ฟังไปก็ยังคุยกันอยู่เลยว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> สูงมากนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเครื่องเสียงเยอะด้วยนะคะ
ค่ะ เยอะค่ะใช่ค่ะ
สำหรับคุณนนทิยาเราทราบฝีไม้ลายมือกันดีอยู่แล้วนะคะยิ่งในยุค 90 นี่ทุกคนจะคุ้นเคยกับพลังเสียงของคุณนนทิยาจิวบางป่างแล้วถึงเวลาถ้าเกิดเวลาที่มีโอกาสนะคะถือเป็นเกียรติของชีวิตที่ได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้องค่ะคุณนนทิยาได้มีโอกาสขับร้องบ่อยครั้งไหมคะ
บ่อยพอสมควรเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นงานเฉลิมฉลองทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะ
ค่ะ
เป็นงานอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิด ส่วนใหญ่เวลาออกไปงานที่สำคัญสำคัญมักจะถูกขอให้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ ก็เราก็จะแบบว่าเวลาร้องเพลงพระราชนิพนธ์เนาะ
ค่ะ
ก็จะกังวลคือเรื่องโน้ต
ค่ะ
เพราะว่า เพลงมันคือ chromatic scale เป็นคลื่นเสียงหมดเลย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ร้องยากและคำร้องภาษาไทยต้องชัดเจน และเจี๊ยบเนี่ยเวลาร้องหลังๆมาเนี่ยด้วยความที่เราชินกับการที่ร้องเพลงป๊อปเยอะๆ
ค่ะ อืม
พอมาร้องเพลงพระราชอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ก็จะต้องระวังเรื่องภาษา ก็เลยสมัยเนี้ยเด็กสมัยนี้ตอนนี้เนี่ย มีอีกอาชีพหนึ่งสำหรับนนทิยาคือเป็นครู
อ๋อ
ก็พยายามจะสอนเด็กรุ่นใหม่ให้
ค่ะ
อ่านภาษาไทยให้ชัดเจน แล้วก็บอกลูกขา ที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่ลูกจะต้องร้องให้ได้ อย่างน้อยหนึ่งเพลงคือบทเพลงพระราชนิพนธ์
อืม
ปรากฏว่าเด็กทุกคนที่ได้หัดให้หัดร้องนะคะ
ค่ะ
จะมีความแบบว่า ตายแล้ว แบบเพราะจังเลยซาบซึ้งจังเลยครูขาเด็กจะชอบ
อืม ค่ะ
มาก
คือฝึกได้ทั้งเรื่องของอักขระ
ๆ
เรื่องของพยัญชนะการออกเสียงภาษาไทยความหมายด้วยนะที่ต้องมาตีความ
ถูกต้องค่ะ ความหมายและเป็นการฝึก ear training ด้วย เป็นการฝึกการฟังในการร้องในการเปล่งเสียง
อืม
ไม่ง่ายนะ
อื
การจะร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ให้ถูกต้องและไพเราะไม่ง่าย
ม ค่ะ
ขอชื่นชมค่ะ
ยากมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ชื่นชมจริงๆค่ะ
ชื่นชมกันเองนะคะค่ะชื่นชมจริงๆนะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ
ชอบมากๆ
ค่ะเรียนถามทางคุณดารุณีนะคะสำหรับงานที่เมื่อสักครู่นะคะได้บอกคุณผู้ชมก็คือ ASEAN Music for the Queen นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 31 สิงหาคมนี้ความพิเศษคือนอกจากคนไทยนะคะนักร้องไทยจะมีโอกาสได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะจะมีนักร้องจากเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกในกลุ่มประเทศ ASEAN นะคะมาอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ร้องร่วมกันด้วยนะคะอยากให้คุณดารุณีพูดถึงงานนี้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอเรียนว่ากระทรวงวัฒนธรรมรู้สึกเป็นเกียรตินะคะ
ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสจัดงานที่เป็นงานมหามงคลเพื่อจะเฉลิมพระเกียรติพระบาทพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องใน
ค่ะ
วโรกาส 80 พรรษานะคะโดยที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เชิญนักร้องหญิงจากประเทศสมาชิก ASEAN อีก 9 ประเทศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องเรียนว่า เมื่อเราเชิญไปเนี่ยทุกประเทศได้แสดงความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้มีโอกาสได้มาร่วมเป็นเกียรติในงานนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ส่งนักร้องหญิงที่มีชื่อเสียงของทุกประเทศมา สำหรับงานนี้เราก็ใช้ชื่อว่า ASEAN Music for the Queen
ค่ะ
เพราะว่าก็คิดว่าเราน่าจะสร้างตำนานใหม่ที่เป็นการรวมตัวของนักร้องหญิงที่มีชื่อเสียง
อืม